เอ่อ ญาติของคุณเฮือนปิ่นแก้ว เอ่อ ตอนที่เสียอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ อยากทราบว่าไปเกิดหรือยังต้องการอะไรไหม ค่ะ คุณเฮือนปิ่นแก้ว
เพื่อนปิ่นแก้ว อันนี้ดูนานนิดนึงนะ ขอโทษทีแป๊บนึง ผมเห็นภาพเขาบ่นปวดท้อง
ไม่หนองบัวลำพูอ่ะ เออเออเออ
ปวดท้อง เหมือนท้องเขาร้อนตลอดเวลา
ค่ะ
โอ้ยอายุหกสิบห้าปีแล้วเพิ่งเห็นอายุ
หก
คือยังไม่ได้ไปเกิด ยังยังไม่ได้เกิดครับ เราเห็นปวดท้องปวดไส้ปวดพุงเหมือนแสบ
อืม
ไปหมด อืม เท่านั้นเอง เออเห็นภาพแค่นี้ครับ แต่ว่า
เขาอยากต้องการอะไรไหมคะ
ต้องต้อง ต้องต้องทำบุญไปให้เยอะๆเกี่ยวเรื่องในเรื่องของสังฆทานอะไรก็ได้ครับ เน้นเป็นพวกของเป็นพวกน้ำอ่ะ ของเย็นน้ำ เอ่อ อะไรนะ มีอะไรนมน้ำผลไม้
ค่ะ
น้ำเปล่า เป็นแพ็คๆหิ้วไปถวายพระที่วัด แล้วก็ขอให้บุญกุศลที่เราทำนี้จงสำฤทธิ์ผล
ค่ะ
กับดวงจิตดวงวิญญาณของนายเฮือนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อาจจะเป็นพ่อเราปู่ย่าตายายเรา ขอให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ เพราะตอนนี้เขายังบ่นเจ็บท้องอยู่ นั่นเอง ไม่ทราบว่าตอนที่เสียไปอาจจะเป็นโรคอะไรกับช่องท้องด้วยหรือเปล่า คือความเจ็บอาจจะยังติดไปถึงในเรื่องของวิญญาณด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องทำบุญเป็นพวกน้ำไปบ่อยๆ แล้วก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ คือคนที่อยู่เนี่ยบางทีอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันสวดมนต์ให้เขา แล้วฉันจะได้อะไรไหม คือจริงๆ คือเรา
เขาทำอย่างนี้เขาไม่ให้คิดหวังว่าเราจะได้อะไรไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ คือจริงๆคนที่คนที่จะได้เนี่ย มันได้ตั้งแต่เราสวดแล้วผลพลอยได้มันจะกลับมาที่ตัวเราเองด้วย มันไม่ใช่ทำบุญอุทิศให้เขาหมดแล้วเราไม่ได้อะไรเลย คือแต่ไม่ได้ไปคาดหวังนะว่าเราจะต้องได้
ค่ะ
แต่ว่ามันได้อยู่แล้วไง
มันจะเป็นสิ่งที่ได้เองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
แล้วเราทำให้เขาแล้วก็ได้กลับใช่เรากลับมาที่ตัวเราเอง
เพราะฉะนั้นอย่าไปทำบุญแบบว่าเพราะว่าหวังผลฉันจะ
ครับ อืม
สวดมนต์ให้เขาแล้วตัวฉันจะได้อะไรอ่ะ ฉันไม่ให้คนตายดีกว่า ฉันขอให้ตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือจริงๆเราไม่ต้องขอเราได้อยู่แล้ว อานิสงส์มันจะเกิดขึ้นทันที
อืม
คุณสวดมนต์
ค่ะ
คุณไหว้พระ คุณนั่งสมาธิ สิ่งแรกที่คุณจะได้คือสติ หรือมีบุญสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ